Airdrop is good. Vẫn ào này luôn đi cái này nè <laughs> Get, the... <laughs> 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 Get the dog tag and help them return to the battle. Dog tag have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The airdrop is coming. Half of the teams are eliminated. <laughs> Money. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. FHJ-18 here. พอยหรอรพังอ่ะเพื่อนโดนด้วยตามผมได้ตามผมนะผมเือผมโดน

มาทังไม่เจอสะพานไยตันเอีย็ป is c o เฮ้ยแล้วลลงมาลงมาเจอเต็มผมอ่ะไม่โดนได้ไงมาจวดทล ม,มันวร์ปะอืมมันว้าปะใชหวังว่าโดนจะได้สวยตาไม่ทันจริงไห้แก้มันเล่นโหดจริง cô ta nó nan, ai, đi vẫn tàn ác. Hmm. là Hmm. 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 ấy, Hmm. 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 ครบ,บนะผมหนีรนหนนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงมาร์กเลยผมน่าจะไหว,วอยูอ่หนะ่วง าเฮลเม่เฮลเม่เฮลม่คุณหลวงแล้ว <c oughs> ตีหนึ่งป่ะตีใหม่ตีใหม่หมยาอย่ข้างตายไม่ต้อน มันระเบิดใส่ผมนี่นีก็ได้นี่เลยก็ได้เดยอะมาก

แกออชิ้นมันมีหลายตัวนะนะหมู่บ้านครับก็สุดไหนนะได <c oughs> ้ได้ไ self, ป e ล้ y Airdrop has been delivered. Enemy at range. The space zone is collapsing. I'm going to bomb. Wait a minute. My friend to me. Hit him. วิ่งบีบิกโอ้โหหลังต้นไม้เดี๋ยวผมมอง หลังก็ถังหลังก็ถังหลังก็ถัง,ง,งอ๋อบอดโปรแกรมฝา,ฝาบนาโอเคครับหนอยแป๊บนะ เดินเข่าล่างต้นต้นไม้ marche, มีตัวนะใช่ใช่ใช่แม่งไม่มีระเบิดมันขึ้นมะเก่งมากใช่